สวัสดีครับผมครูปอน
สวัสดีค่ะหนูปูนะคะ
ครับ เมื่อเร็วๆนี้เนาะเห็นคลิปกันไปว่าลูกซองยิงได้แต่ผู้ชายผู้หญิงจะยิงไม่ได้ วันนี้เรามา ไขข้อข้องใจกัน มาพิสูจน์กัน ทั้งหลักวิทยาศาสตร์และหลักไสยศาสตร์เนาะเรื่องความเชื่อ ไปลองกันเลย นี่ครับกระสุนเนาะกระสุนสลับยี่ห้อ ตูดไม่มีเจาะนะ นัดที่หนึ่งนะ นัดที่สองเหมือนกัน นัดที่สาม นะ นัดที่สี่นัดที่ห้าเหมือนกันหมดเลย ไม่เจาะดินปืนออกตูดยังเหมือนเดิม ยัดนะ งัด หยุดก่อนครับหยุดก่อน เมื่อกี้นี้ ไม่ลั่นเนาะเมื่อกี้นี้ไม่ลั่น แล้วก็ชากออกครับชากออกเบาๆกล้องเห็นไหม กล้องเห็นนะนี่ หยิบมานะ ลองอีกครั้งหนึ่งมีคำถามเพื่อนๆบอกว่าน้องผู้หญิง น้ำหนักนิ้วไม่เหมือนผู้ชาย อ่ะลองดู อีกครั้งหนึ่ง ให้น้องผู้หญิงกระชากเลยอะออกแรงกดนิ้วแรงๆเลย กดแรงๆเลย อ่ะเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมปล่อย กระสุนนัดเดิมนะเห็นนะกล้อง ผมยิงนัดนี้เลยสี่นัดนี้นะ กล้องเห็นไหมผมวางไว้ที่พื้น ไป บรรจุนะ ยิงได้นะครับยิงได้ลั่น เพิ่มเติมอีกนิดนึง หลายๆคนสงสัยเนาะว่าที่บอกว่ากระโจมกระชากเบากระชากแรง ดึงกระโจมมาหน่อยนึงว่าจะยิงไม่ได้ ลองดูนะครับนี่เห็นไหมถ้าน้องผู้หญิงที่หลายคนสงสัย ว่าน้องผู้หญิงไม่ได้กดไกแล้วใช้เสียงไกปืนอื่นแทน ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับลักษณะคือ ใช่ไหมถ้าน้องผู้หญิงอ่ะ ไม่ได้กดไกอ่ะกระโจมเนี่ยด้านหน้านะครับมันจะกระชากไม่ได้แต่ถ้าน้องผู้หญิงกดไกเนี่ย น้องผู้หญิงกดไกเนี่ย ปึ๊บดังแกรกกระโจมจะกระชากได้เห็นไหมครับ อีกคำถามหนึ่งใช่อีกคำถามหนึ่งการบรรจุเนาะกระชากเบากระชากแรงสองนัดลองกันเลยครับ สองนัดเนาะเมื่อกี้นี้ผมใช้ emergency load emergency load คือยัดนี่เดี๋ยวเรามาลองที่หลอดดู ลองที่หลอดดู กระสุนนะเหมือนเดิม หนึ่งนัดนะครับ หนูปูมาบรรจุใต้หลอดนะครับกระชากเบาๆกระชากเบาๆดึงบรรจุเบาๆใช่ครับดึงได้ไหม
ดึงได้เลยใช่ไหม ดึงเหรอ
เบาๆช้าๆเลยอ่ะ โอเคอันนี้นัดที่หนึ่งนะดูนะครับ หยุดก่อน อันนี้คือกระชากเบาไม่ลั่นเคลียร์ลูกออก นัดเดิมเลย นี่นะครับเหมือนเดิมด้านหน้า เคลียร์ โอเคบรรจุเหมือนเดิมนะบรรจุหลอด บรรจุหลอด นี่นะครับยัด บรรจุแล้วนะหนึ่งนัดกระชากแรง ดึงดันแรง ไม่ลั่นนะครับ ผมขอบ้างผมขอบ้างผมขอบ้าง ปึ๊บไม่เป็นไร นี่นะเหมือนกัน ขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะ เรียบร้อยแล้วนะยัดนะครับหนึ่งนัด กระชากเบาๆ กระชากเบาๆเมื่อกี้นี้ หนูปูเขาไม่ลั่นนะผมลองดู ผมลองกระตุกไกแรงๆดีกว่า ลองกระตุกไกแรงๆไม่เอากระชากเบากระตุกกระชากเบากดไกเบาๆเบาๆนะผมจะเอาให้เบาที่สุดเลย ลั่นนะครับ ขอหยิบตรงนี้นะกระสุนสองนัดเมื่อกี้นี้ที่ผมลั่นไปนะโยนทิ้งนะครับ นี่นัดนี้ เมื่อกี้นี้เรายิงอะไรแดงหรือขาว
แดง
เปลี่ยนเป็นขาว เปลี่ยนเป็นขาวนะครับคราวนี้บรรจุหลอดเหมือนเดิม บรรจุหลอดเหมือนเดิมแล้วก็ชากเร็ว อันนี้คือไม่ได้เคลียร์ลำกล้องนะครับไม่ได้เคลียร์ลำกล้องเอาใหม่ นี่นะหลอดมาเห็นเนาะ ยิงทิ้งนะครับยัดหลอด